สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระสีวลีเถระ ซึ่งถือเป็นพระมหาเถระที่มีประวัติน่าสนใจ และไม่เหมือนใครในบรรดาพระมหาเถระองค์อื่นๆเลย โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาของท่าน เมื่อพระสีวลีเถระได้เกิดมาแล้ว ท่านก็เติบโตขึ้นมา เป็นที่รู้จักในฐานะพระมหาเถระผู้มีลาภมาก ซึ่งการที่ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะในบรรดาภิกษุผู้เลิศด้วยลาภนั้น ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงคุณธรรมและความสามารถของท่านในการทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่งมีเป็นมงคลและไม่ขาดแคลน รายละเอียดประวัติของท่านจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ ย้อนกลับไปแสนกัปมีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ พระองค์เป็นพระบรมศาสดาที่มีคุณธรรมสูงส่ง วันหนึ่งพระองค์ได้แต่งตั้งสาวกของพระองค์ชื่อว่าสุทัศนะ ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้มีลาภมาก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่น่าปรารถนามากเลยทีเดียว ดังนั้นพระสีวลีในอดีตชาติก็รู้สึกอยากได้ตำแหน่งนี้บ้าง จึงได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ขึ้นเป็นเวลาเจ็ดวันให้พระชินสีและพระมหาสาวกได้เสวยและฉันอย่างเต็มที่ เมื่อเสร็จสิ้นการถวายทานแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ว่าขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านมีลาภมากในอนาคตการ ฝ่ายพระปทุมุตตระพุทธเจ้าได้ยินเช่นนั้นก็ทรงพยากรณ์ว่าความปรารถนาของท่านจะสำเร็จในกัปที่แสนนับแต่นี้ และท่านจะได้บังเกิดในนามสีวลีได้บวชในสำนักของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ในอนาคตที่ชื่อว่าโคตมะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของพระสีวลีเถระ หลังจากนั้นพระสีวลีก็ไม่หยุดที่จะทำกุศลตลอดชีวิต เมื่อสิ้นชีวิตลงท่านก็ได้เกิดใหม่ในภพเทวดาและมนุษย์หลายครั้ง จนมาถึงกัปที่ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นภัทรกัปในสมัยของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสี ท่านเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้พระนครพันธุมาดี และในครั้งนี้ท่านเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานอย่างหนักในครอบครัว จึงมีคนนิยมชมชอบมากนัก และวันหนึ่งหลังจากที่พระวิปัสสีพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปที่ชนบทแห่งนั้น แล้วกลับมาที่พระนครพันธุมาดี พระเจ้าพันธุมะซึ่งเป็นพุทธบิดาได้ทรงเตรียมมหาทานเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระราชาทรงปรารถนาจะทำมหาทานกับชาวเมือง โดยทุกครั้งที่พระราชาเป็นผู้ถวายทาน ชาวเมืองก็จะคอยดูว่าพระราชาจะถวายอย่างไร จากนั้นก็จะจัดเตรียมสิ่งของที่ดีกว่าในวันถัดไป แล้วก็มาถึงวันที่หก ซึ่งเป็นวันที่ชาวเมืองจะทำทานบ้าง ชาวเมืองทั้งหมดก็เตรียมของกันอย่างดีโดยตั้งใจว่าจะไม่ให้มีสิ่งใดขาดเหลือเลย แต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบแล้วกลับพบว่าขาดน้ำผึ้งไม่มีน้ำผึ้งเลยจึงได้มีการมอบเงินคนละ หนึ่งพัน กหาปณะเพื่อไปขอซื้อจากผู้ที่มาจากชนบทนอกพระนคร ในตอนนั้นนะฮะพระศรีวลีเถระในอดีตชาติก็เดินทางเข้ามายังพระนครพอดีเพื่อที่จะไปเยี่ยมนายบ้าน ระหว่างทางท่านก็เห็นรวงผึ้งที่ไม่มีตัวอ่อนอยู่ขนาดเท่าหงอนไถเลยครับ ท่านจึงไล่ตัวผึ้งให้หนีไปแล้วก็ตัดกิ่งไม้ถือรวงผึ้งไปด้วยตั้งใจว่าจะนำไปให้แก่นายบ้าน พอดีขณะนั้นผู้ที่ชาวเมืองมอบเงินเพื่อไปหาซื้อน้ำผึ้งมาพบท่านที่กำลังถือรวงผึ้งเข้าพอดีจึงขอซื้อหนึ่งกหาปณะท่านคิดว่ารวงผึ้งนี้น่าจะมีค่ามากกว่าหนึ่งกหาปณะเลยปฏิเสธไป บุรุษนั้นจึงขึ้นราคาเป็นสองกหาปณะ ท่านก็ยังไม่ขายอีก สุดท้ายบุรุษนั้นก็ขึ้นราคาไปเรื่อยๆจนถึงพันกหาปณะเลยทีเดียว พระศรีวลีเถระรู้สึกว่ามันแปลกมากๆที่คนจะขอซื้อรวงผึ้งสดในราคานั้น จึงได้สอบถามเหตุผล บุรุษผู้นั้นก็อธิบายว่าชาวพระนครกำลังเตรียมมหาทานเพื่อถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้าซึ่งมีสมณะถึงหกล้านแปดแสนรูปเป็นบริวารแต่ในทานนั้นไม่มีน้ำผึ้งดิบเลยเพราะฉะนั้นเขาจึงอยากซื้อในราคานี้ เมื่อพระศรีวลีเถระเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่จึงตัดสินใจขอมีส่วนร่วมในมหาทานนั้นจึงเอากหาปณะที่ตนเก็บไว้เพื่อซื้อเครื่องเทศห้าอย่างมาปรุงให้ดีใส่น้ำผึ้งแล้วใส่ในบัวเตรียมไปถวายพระพุทธเจ้าเมื่อท่านนำไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้กราบทูลขอให้พระองค์รับสักการะนี้ท่านจึงได้รับอนุเคราะห์จากพระศาสดาพร้อมทั้งทรงอธิษฐานให้ไทยธรรมที่ถวายเพียงพอแก่ภิกษุทั้งหกล้านแปดแสนรูป และตั้งความปรารถนาว่าขอให้ข้าพระองค์พึงเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศด้วยลาภในภพต่อๆไปด้วย พระวิปัสสีพุทธเจ้าก็ทรงตรัสยืนยันว่าความปรารถนาของท่านจะสำเร็จ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการสั่งสมบุญของพระศิวลีในอดีตชาติ แต่บุพกรรมของท่านก็มีเช่นกันคือเริ่มต้นจากการที่ท่านได้สิ้นอายุขัยในสมัยนั้นและได้ไปเกิดในเทวโลกอยู่สักพักหนึ่งแต่ต่อมาท่านก็ได้จุติจากเทวโลกและเกิดมาเป็นราชโอรสของพระเจ้ากาสีบางตำราก็บอกว่าเป็นพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองกรุงพาราณสีซึ่งพระเจ้ากาสีก็มีความเจริญรุ่งเรืองแต่เรื่องราวก็ไม่ราบรื่นนัก เมื่อพระเจ้าโกศลซึ่งเป็นพระราชาอีกพระองค์หนึ่งได้ทรงยกกองทัพมาทำการรุกรานกรุงพาราณสี และได้สังหารพระเจ้ากาสีไปอย่างไร้ปราณี เมื่อพระเจ้ากาสีถูกปลงพระชนพระราชโอรสซึ่งยังหนุ่มอยู่ก็ได้ตัดสินใจหนีออกจากพระราชวังทางประตูระบายน้ำ จากนั้นก็รวบรวมญาติและก็ผู้ที่ภักดีเข้ามาเป็นกำลัง จากนั้นก็ทำการจะกอบกู้บ้านเมืองคืน พร้อมกับตั้งค่ายใหญ่ไม่ไกลจากกรุงพาราณสี แล้วส่งสารไปยังพระเจ้าโกศลเพื่อขอคืนราชบัลลังก์หรือไม่ก็เตรียมตัวทำสงครามกัน แต่ขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะยุ่งเหยิง พระมารดาของพระราชกุมารได้ยินสารแล้วจึงรู้สึกเป็นห่วง จึงได้ส่งสารลับกลับไปบอกโอรสของพระองค์ว่า อย่าให้อย่าทำสงครามเลย พวกเราต้องหาวิธีที่จะยึดกรุงพาราณสีโดยไม่ต้องสู้รบ มารดาทรงแนะนำให้โอรสทำการล้อมกรุงเพื่อให้ประชาชนในเมืองลำบากจนไม่สามารถออกมาหาอาหารและน้ำได้ จากนั้นค่อยจับพระราชา ฝ่ายพระราชกุมารก็เลยทำตามคำแนะนำของมารดา ทำการล้อมประตูใหญ่ทั้งสี่ด้านของกรุงไว้เป็นเวลาเจ็ดปี แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือประชาชนในกรุงนะครับ สามารถออกไปทางประตูเล็กได้ ทำให้พวกเขายังหาทางหาอาหารและน้ำได้อยู่ ทีนี้ฝ่ายมารดาของพระราชกุมารเมื่อรู้ข่าวนี้ก็ส่งสารอีกครั้งไปยังพระโอรสบอกว่าล้อมประตูเล็กๆด้วย เมื่อกุมารทราบก็ได้ทำการตามที่พระมารดาสั่งเป็นเวลาเจ็ดวัน ทำให้ประชาชนไม่สามารถออกไปหาอาหารได้ หลังจากที่ไม่สามารถออกไปหากินได้ พระนครก็เริ่มมีสัญญาณของความลำบาก วันที่เจ็ด ประชาชนในกรุงทนไม่ไหว จึงทำการปรงพระชนกษัตริย์นั้น แล้วก็นำพระเศียรของพระราชามามอบให้พระราชกุมาร เมื่อพระราชกุมารเห็นโอกาสนี้ก็เข้ายึดบัลลังก์กลับคืนได้สำเร็จ แต่เมื่อท่านทำกรรมนี้นะครับ ในเวลานั้นสุดท้ายเมื่อสิ้นอายุขัยท่านก็ต้องไปเกิดในอเวจี หมกไหม้อยู่ในนรกอย่างทรมานไปนาน จนพื้นที่ที่นั่นหนาขึ้นประมาณโยชน์หนึ่ง ลุเข้าสู่ในสมัยพุทธกาล คือเมื่อพระศรีวลีพ้นจากนรกแล้ว และเริ่มมีการเกิดใหม่ในภพเทวดาและมนุษย์อย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดภพชาติสุดท้ายก็ได้ถือกำเนิดในครรภ์ของพระนางสุปวาสา บุตรีของพระเจ้ากุริยะ พระนางสุปวาสาได้อภิเษกกับพระเจ้าสักยะพระองค์หนึ่ง และพระนางก็มีความสำคัญในศาสนา จนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันสถาปนาเป็นเอตทัคคะอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศในด้านการถวายของมีรสประณีตให้กับพระสงฆ์ นอกจากนี้พระนางยังได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุโสดาปัตติผล ด้วยอานิสงส์จากการที่ลูกของพระนางก็คือพระสีวลีนะครับเป็นผู้เลิศด้วยลาภในการถวายมหาทานเมื่อครั้งอดีตทำให้พระนางได้รับความเป็นสิริมงคลมากมายไปด้วยโดยตั้งแต่วันที่พระนางตั้งครรภ์ ก็มีผู้คนมากมายเข้ามาถวายเครื่องบรรณาการให้เป็นจำนวนมาก ในช่วงเวลานั้นผู้คนต่างพากันพยายามที่จะทดลองบุญโดยให้พระนางเอามือจับกระเช้าพืชแล้วมีเมล็ดพืชแต่ละเม็ดก็ผลิตออกมาอย่างมหาศาล บางครั้งก็ได้ผลผลิตถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เล่มเกวียนจากการหว่านในนามันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อใดก็ตามที่มีคนมาขนข้าวออกจากยุ้งฉาง ของที่พร่องไปก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามเรื่องราวก็เริ่มตึงเครียดขึ้น เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งเกิดจากวิบากกรรมของพระนางและพระโอรส ที่ล้อมกรุงไว้ถึงเจ็ดปีตกมาชาตินี้ทำให้เวลาผ่านไปนานแต่ก็ยังไม่มีการประสูติของพระโอรสในที่สุดเมื่อครบกำหนดเจ็ดปี ก็มีกรรมเก่าจากการปิดล้อมประตูเมืองเล็กเจ็ดวัน ทำให้ชาวเมืองไม่สามารถออกไปหากินได้ ตกมาในชาตินี้ผลกรรมนี้จึงทำให้พระนางสุปวาสาปวดท้องคลอดลูกเจ็ดวันรู้สึกทรมานมากจนเจียนตายสงสัยจะไม่รอดแน่และคิดว่าตนเองควรจะถวายทานก่อนที่จะสิ้นชีวิตจึงส่งสวามีไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลเรื่องนี้ และขอให้สวามีตั้งใจจำคำพูดของพระพุทธเจ้าให้ดีแล้วกลับมาบอกนาง เมื่อสวามีไปกราบทูลถึงพระพุทธองค์ พระองค์ทรงให้คำแนะนำและให้กำลังใจว่าพระนางสุปวาสาจงมีความสุขไม่มีโรคภัยจงคลอดบุตรที่หาโรคมิได้เถิด เมื่อพระสวามีได้ยินคำนี้ก็รู้สึกดีใจมาก และรีบกลับไปยังพระราชนิเวศ ในขณะเดียวกันเมื่อพระบรมศาสดาตรัสเสร็จแล้วพระกุมารก็ได้คลอดออกมาจากพระครรภ์ของพระนางอย่างสะดวกสบายทั้งพระญาติและบริวารที่นั่งล้อมอยู่ก็มีความสุขยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อสวามีเห็นอาการดีใจของประชาชนก็เข้าใจว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าได้เป็นจริงแล้ว หลังจากนั้นจึงได้จัดการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธองค์เป็นประธานตลอดเวลาเจ็ดวันและการให้กำเนิดของทารกก็ช่วยดับจิตที่เศร้าหมองของพระญาติทั้งหมดจึงทำให้ทุกคนตั้งชื่อพระกุมารนั้นว่าสีวลี ในช่วงเวลาที่พระสีวลีเกิดมาได้มีเหตุการณ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์คือในวันที่พระสีวลีมีอายุเพียงเจ็ดวันพระนางสุปวาสาซึ่งเป็นมารดานะได้ตกแต่งพระกุมารให้สวยงามพร้อมกับนำพระกุมารไปถวายบังคมต่อพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์โดยในช่วงนั้นพระสีวลีถือว่ามีความแข็งแรงและอดทนเนื่องจากใช้ชีวิตอยู่ในครรภ์มานานถึงเจ็ดปีเมื่อพระกุมารถูกนำไปเข้าเฝ้าพระสารีบุตรเถระ พระเถระได้ถามพระสีวลีว่าสีวลีเธอยังพอทนได้หรือ พระสีวลีก็ตอบกลับไปอย่างตรงไปตรงมาว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ กระผมจะมีความสุขที่ไหนเล่า กระผมนั้นต้องอยู่ในโลหะกุมภีถึงเจ็ดปี การตอบสนองนี้แสดงให้เห็นถึงความทุกข์ที่พระสีวลีต้องเผชิญในช่วงเวลาที่อยู่ในครรภ์ เมื่อพระเถระได้ยินคำตอบของพระสีวลี จึงได้แนะนำให้พระสีวลีบวช พระสีวลีก็ตอบว่า ถ้าบวชได้ก็จะบวช พระนางสุปวาสาเห็นบุตรของตนคุยกับพระเถระก็สงสัยจึงเข้าไปถามพระเถระว่าทั้งคู่พูดอะไรกัน พระเถระจึงได้เล่าถึงความทุกข์ที่พระสีวลีต้องเผชิญในช่วงเวลาที่อยู่ในครรภ์แล้วกล่าวว่าถ้าท่านอนุญาตก็จะบวช พระนางสุปวาสาเห็นว่าลูกของตนมีความตั้งใจที่จะบวชจึงตอบพระเถระว่าดีแล้วเจ้าข้าโปรดให้เขาบรรพชาเถิด พระเถระจึงนำพระสีวลีไปที่วิหารเพื่อทำพิธีบรรพชา และได้กล่าวกับพระสีวลีว่าเราไม่จำเป็นต้องให้โอวาทดอก เธอจงพิจารณาทุกข์ที่เธอเสวยมาถึงเจ็ดปีนั่นแหละ ตามตำราระบุว่าในระหว่างที่โกนผมปอยแรก พระสีวลีก็บรรลุโสดาปัตติผล ในขณะที่โกนผมปอยที่สอง พระสีวลีก็บรรลุสกทาคามีผล ในขณะที่โกนผมปอยที่สาม พระสีวลีก็บรรลุอนาคามีผล จนกระทั่งบรรลุพระอรหันต์ในขณะที่โกนผมหมดพอดี แต่สำหรับบางข้อมูลก็ได้อธิบายก็ได้อธิบายถึงการบรรลุธรรมของพระสีวลีว่าหลังจากที่พระสารีบุตรให้โอวาทพระสีวลีได้กล่าวว่ากระผมจากทำกิจที่กระผมสามารถจะกระทำได้ด้วยตนเอง จากนั้นพระสีวลีก็เริ่มบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีการพิจารณาถึงทุกข์ที่ตนเสวยในท้องมารดาตลอดเจ็ดปี การทำสมาธิทำให้พระสีวลีเห็นกุฏิหลังหนึ่ง ซึ่งสงบสงัด พระสีวลีจึงได้เข้าไปอยู่ในกุฏิแห่งนั้น และเริ่มระลึกถึงความทุกข์ในอดีต จากช่วงเวลาที่อยู่ในครรภ์และอนาคต โดยมองเห็นทุกข์เป็นเสมือนไฟที่ติดอยู่ทั่วทั้งสามภพ พระสีวลีทำการวิปัสสนาจนทำให้ญาณรู้แจ้งถึงความแก่ และสามารถทำให้อาสวะทั้งหลายสิ้นไปได้ ในช่วงเวลานั้น พระสีวลีก็บรรลุพระอรหันต์แล้ว และเป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทา และยังได้รับอภิญญาหก ซึ่งแสดงเห็นถึงความสำเร็จในทางธรรม พระสีวลีมีอายุน้อยมาก แต่กลับมีความสามารถและพระปรีชาอย่างสูงส่ง ส่งผลให้พระองค์ได้รับการยกย่องและเคารพอย่างสูงในพุทธศาสนา นับแต่ช่วงเวลานั้นเป็นต้นมา ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังนครสาวัตถี พระสีวลีเถระได้ถวายบังคมอย่างนอบน้อมก่อนที่จะกราบทูลว่าขอพระองค์โปรดมอบภิกษุห้าร้อยรูปให้กับหม่อมฉันเถิดเพื่อทดลองบุญของตน พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงรับไปเถิดสีวลี พระสีวลีจึงได้พาภิกษุห้าร้อยรูปเดินทางไปยังหิมวันประเทศ การเดินทางในครั้งนี้ได้ผ่านดงไม้ซึ่งมีเทวดาสิงอยู่ที่ต้นไทร เทวดาเหล่านี้ได้ถวายทานตลอดเจ็ดวัน โดยท่านจะเห็นการถวายทานแตกต่างกันในแต่ละสถานที่ที่ท่านผ่านมา เช่น เมื่อเห็นต้นไทรเป็นครั้งแรก เมื่อพบภูเขาชื่อว่าปันทวะเป็นครั้งที่สอง เมื่อเห็นแม่น้ำอจิรวดีเป็นครั้งที่สาม เมื่อเห็นแม่น้ำวรสาครเป็นครั้งที่สี่ เมื่อพบภูเขาหิมวันเป็นครั้งที่ห้า ถึงป่าฉัตรทันเป็นครั้งที่หก และถึงภูเขาคันธมาศเป็นครั้งที่เจ็ด พบพระเรวตะเป็นครั้งที่แปด ในระยะเวลาเจ็ดวันที่ท่านเดินทางนี้ประชาชนทั่วไปได้ถวายทานในสถานที่ต่างๆทุกหนแห่งตลอดเจ็ดวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาคทัตตะเทวราชที่ภูเขาคันธมาศได้ถวายบิณฑบาตชนิดน้ำนมสลับกับการถวายบิณฑบาตชนิดเนยใส ในขณะที่ภิกษุสงฆ์เห็นการถวายทานนี้ จึงเกิดความสงสัยและได้สอบถามท่านเทวราชว่าของที่นำมาถวายนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อแม่โคที่จะเอามาทำก็ไม่ปรากฏ นาคทัตตะเทวราชจึงได้ตอบว่านี่เป็นอานิสงส์แห่งการถวายสลากภัตน้ำนมในการแห่งพระกัสสปะพุทธเจ้า นั่นก็คือคำตอบที่แสดงให้เห็นถึงบุญในสมัยก่อนนั่นเอง สมัยหนึ่งมีพระคทิระวนิยะเรวตะเถระซึ่งเป็นน้องชายของพระสารีบุตรที่มีการแต่งงานที่บิดามารดาจัดให้ มาขอบวชในสำนักของพระภิกษุแถวหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นมีภิกษุอยู่ประมาณสามสิบรูป พระภิกษุเหล่านั้นสอบถามถึงเหตุผลสอบถามถึงเหตุผลที่ท่านมาบวชจนทราบว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตรก็เลยบวชให้ แล้วก็ส่งข่าวนี้ไปยังพระสารีบุตร เมื่อพระสารีบุตรทราบข่าวนี้ก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าจะขออนุญาตไปเยี่ยมพระเรวตะ พระพุทธองค์ทรงทราบว่าพระเรวตะเริ่มทำความเพียรและจะเดินวิปัสสนา จึงทรงห้ามพระสารีบุตรถึงสองครั้ง แต่เมื่อพระสารีบุตรทูลอ้อนวอนอีกครั้ง พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตเพราะทราบว่าพระเรวตะได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว แล้วก็ตรัสว่าจะทรงไปเยี่ยมด้วย พร้อมกับจะพาสาวกอื่นๆไปด้วย เมื่อถึงเวลาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมาก จึงได้เสด็จออกไปเยี่ยมพระเรวตะ ระหว่างทางที่เดิน พระอานนท์ได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตรงนี้มีหนทางสองแพร่ง ภิกษุจะไปทางไหนดี พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่าหนทางไหนเป็นหนทางตรง พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หนทางตรงมีระยะทางประมาณสามสิบโยชน์ แต่เป็นหนทางที่มีอมนุษย์ ส่วนหนทางอ้อมมีระยะทางหกสิบโยชน์ แต่เป็นหนทางที่สะดวกปลอดภัยและมีภิกษาหารดีหากินง่าย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อานนท์พระสีวลีมาพร้อมกับเราไม่ใช่หรือ พระอานนท์ก็ตอบว่าใช่ พระสีวลีมาแล้วพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นให้พระสงฆ์ไปตามเส้นทางตรงนั่นแหละเราจะได้ทดลองบุญของพระสีวลี ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์พร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จึงเสด็จสู่ทางตรงที่มีระยะทางประมาณสามสิบโยชน์เพื่อทดลองบุญของพระสีวลีเถระตั้งแต่ที่พระศาสดาเสด็จไปตามหนทางนั้นหมู่เทวดาได้เนรมิตพระนครขึ้นในที่ต่างๆทุกๆโยชน์ช่วยกันจัดแจงพระวิหารเพื่อเป็นที่ประทับและที่อยู่แด่ภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เทวบุตรต่างๆก็ได้ถือข้าวยาคูของเคี้ยวไปเที่ยวถามหาพระสีวลีว่า พระผู้เป็นเจ้าสีวลีไปไหนและเมื่อไปหาพระเถระพระเถระจึงได้ให้พวกเขานำเอาสักการะและของเหล่านั้นไปถวายพระศาสดา พระพุทธองค์พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายจึงได้เสวยบุญของพระสีวลีเถระตลอดระยะทางประมาณสามสิบโยชน์นั้นในขณะเดียวกันพระเรวตะเถระทราบการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าท่านก็ได้เนรมิตพระคันธกุฎีเพื่อพระผู้มีพระภาครวมทั้งจัดทำเรือนยอดห้าร้อยที่จงกรมห้าร้อยและที่พักกลางคืนและกลางวันอีกห้าร้อยแห่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุก็ประทับอยู่ในสำนักของพระเรวตะนั้นเป็นระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งแม้ในระหว่างที่ประทับอยู่ที่นั่นก็เสวยบุญของพระสีวลีเถระนั่นเองต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่งในท่ามกลางหมู่พระอริยเจ้าและได้ทรงสถาปนาพระสีวลีไว้ในตำแหน่งอันเลิศทรงตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย พระสีวลีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้มีลาภมากนั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้พระสีวลีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเอตทัคคะที่เลิศด้วยลาภ เนื่องจากพระสีวลีนะครับเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางมีลาภมาก คนไทยเชื่อว่าผู้ใดบูชาพระสีวลีแล้วจะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งคนไทยเองก็มีความเชื่ออีกว่า เคยมีผู้หนึ่งได้รับมาแล้วในสมัยพุทธกาลก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้ามีนามว่าสุภาวดี นางได้เลื่อมใสศรัทธาพุทธศาสนา และนับถือพระสีวลีเป็นอย่างยิ่งเมื่อนางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้งพระสีวลีให้ศีลและให้พรว่าจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขายเงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด หลังจากที่นางสุภาวดีได้รับพรจากพระสีวลีแล้วไม่ว่านางหรือผู้เป็นบิดามารดาจะไปค้าขายที่ใดก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีแต่กำไรหลั่งไหลเข้ามาทุกครั้งไป ซึ่งนางสุภาวดีนั้นได้เป็นที่รู้จักของคนไทยเป็นอย่างดีซึ่งก็คือนางกวักนั่นเอง บั้นปลายชีวิตของพระศิวลีในคัมภีร์ทางศาสนาพุทธไม่ระบุว่าท่านดับขันธ์นิพพานที่ใด แต่ท่านคงดำรงขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาลจึงนิพพานนั่นเอง เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระศิวลี เอตทัคคะผู้เป็นเลิศในด้านการมีลาภมากที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ